ผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับหอยมิตรนะครับ เรามีงัวนะครับผมก็เลยว่าเขามีงัวมาเปิดนะครับจะได้ก็ได้มาหอดหอกฟาร์มแล้วมีเวลามาหอดคอกเพิ่นแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะให้เพิ่น เปิดงัวให้ฟังจังหน่อยนะครับมีงัวอยู่หลายตัวนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกน้ำกันเบิ้งครับพี่น้องที่เด็ดครับพี่น้องแม่ลูกตัวผู้นะครับ ลูกเป็นแบงกัดหรือลูกอะไรครับ
ลูกเป็นแบงกัดครับผม
อ่าลูกแบงกัดนะครับจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นน่ะ
ลูกได้สามเดือนกว่าๆครับสี่เขาสี่เดือน
ลูกได้สามเดือนกว่าๆนะครับผม
ท้องแม่ท้องว่าง
อ่าแบงกัดนะครับลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สามครับ
อ่าลูกตัวที่สามนะครับแบงกัดได้สามเดือนกว่าๆพี่น้องใหญ่หนาตันอีแห้งแห้งครับพี่น้องแม่ร้อยห้าสิบได้
ตันครับตัวนี้
แม่เป็นมันเล่เนาะนะครับ
เป็นเล่ทุนข้นเลยครับตัวนี้
เล่คนเลยป่ะครับ
แมน
เอานะครับแม่เป็นชาโลเล่ นะครับบ่ทันได้ผสมเนาะแม่นี่
ยั่งครับท้องว่าง
ลูกตัวที่ไหนอยู่นะแม่ครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่สามครับ
อ่าลูกตัวที่สามเนาะอยู่นะแม่นี่ลูกตัวที่สามเนี่ยครับพี่น้องนะครับอยู่นะแม่นี่ลูกตัวที่สามครับ นี่มึงลูกเพิ่นนะครับมัดกล้ามเนื้อคอขาดีเบิดครับพี่น้องหลายไปได้ครับไอ้เปิดคู่นี่
เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เปิดไว้เก้าหมื่นกับอีกห้าพันนะครับคู่แม่ลูกแม่ร้อยห้าสิบนะครับลูก
ครับผม ครับผม
แบงกัดนะครับตัวผู้ ใหญ่หนาเลยนะครับ
หัวหล่นธรรมชาติพร้อม
หัวโล้นธรรมชาตินะครับซื้อข้างในครับบ้าวยังก็ครับ
บาวหมูตัน
บ้าวหมูตันนะครับกันว่าแต่ลูกหลายไปไหน
ว่าจะลูกว่าท่านว่า
ว่าเดี๋ยวว่ายกคู่ได้เนาะ
<laughs> ต้องยกคู่ครับ
นะครับเบอร์โทรติดต่อได้ก็ได้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองเก้าหก
หนึ่งสองเก้าหกนะครับผมไอมิดเด้อพี่น้องนะครับอยู่อำเภอพนทองบ้านยังก็ได้
ครับผม บ้านท่าสำบ้านครับผม
บ้านทาสำล้านตำบลสว่างอำเภอพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับไปมาบ่ถือก็โทรมาหาไอเพิ่นสะก่อน
ครับผม
นะครับแม่นี่สูงใหญ่นะครับหนาลึกครับ
หูครับ เหมาะสำหรับเฮ็ดแม่พันธุ์
ไปหาแม่บอกแม่พันแม่ใหญ่นะครับโค้มที่แรกก็ผิดหวังนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปของไอเพิ่นนะครับย่างไรไอ ไปยางไปทางหนาคอกเพิ่นนะครับนะครับยืนอยู่หนาคอกมีตั้งตัวผู้อันนี้ก็เป็น แบงกัดเลยเนาะ อ่า เป็นแบงกัดตัวตัวนี้เป็นลูกสาวของแม่แม่ขาวนั่นบ่ อ๋อนะครับ อยู่ในป่าพุ่นบ่ครับ เปิดบ่ครับแม่ลูกคู่นี่ บ้านเปิด
บ้านเปิดครับเก็บไปก่อน
เอาเก็บไว้ก่อนนะครับแม่ลูกนะครับลูกเพิ่นอยู่พุ่นครับพี่น้อง โอ้อยู่ในป่ากรุงพุ่นครับ
ไม่หละไหม
ว่าโอ้ ครับ คืออะไรมาโชว์นะโชว์กล้องนะ <laughs> แม่ท้องป่ะครับ แม่นี่
แม่นี่ท้องครับ
เอาแม่ท้องแปดเดือนครับพี่น้องนะครับ
ท้องแปดเดือนแล้ว
ตัวนี้ แม่ท้องแปดเดือนท้องที่แรกนะครับ
ท้องแรกครับ
เอาท้องพ่อได้แล้วครับไอ้
ท้องผสมโตครับผม
ท้องโค้มโตเนาะนะครับอ่าท้องผสมโตท้องที่แรกแม่นี่ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับ
แมนครับผม
ผสมโตได้จักเดือนแล้วครับทั้งนี้
แปดเดือนครับผม
แปดเดือนประกันท้อง
ประกันท้องครับสิออกแล้วไปกินน่องอยู่เลย
นะครับ เปิดหลายไปไหนครับไอ้บ้านี่
แม่นี่เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันงวดทองแปดเดือนสูงร้อยห้าสิบเป็นแม่สาวทองแรกพี่น้องลองพิจารณาเบิ้งนะครับ นะครับ เป็นงัวเครื่องดำแดงเด้อพี่น้องนะครับอ่าเป็นดำแดงนะครับออกสีเหลืองเม็ดข้าวเปลือกนะครับได้เรื่องความสูง เป็นพอโค้มโตบรามันเนาะ
แม่นครับผม
อ่าเป็นคอผสมโตบรามันเด้อพี่น้องนะครับเป็นพอพันธุ์อ่าที่เกษตรกรเฮามีพอพันธุ์ดีๆเพิ่นก็เอามาไว้คอกนะครับแล้วก็เอาใส่รถขนไปผสม นะครับอาจจะบ่ได้ผสมหลอดนะครับอาจจะชื่อเสียงอาจจะบ่ดีแต่ว่าถ้าสายพันธุกรรมดีนี่ก็บ่มีปัญหาหรอกล่ะพี่น้องนะครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับมีอีกไหมครับไอ้
ยังอีไล่ครับ
เอานะครับไปเบิ่งแม่
แม่
แม่ไล่นะครับเนาะบ้านเฮาเอิ้นงัวแฟนซีก็ว่าได้นะครับมาเบิ่ง
แม่ไล่แม่แม่แฟนซี่
มาเบิ่งงัวแฟนซีครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่ท้องว่างหรือผสมแล้วครับ
แม่ท้องว่างครับแม่สาวเพิ่งขึ้น
อ่าเป็นแม่ท้องว่างนะครับแม่สาวท้องว่างนะครับอ่าผู้ใดว่าที่เลียดเรื่องสีเด้อพี่น้องนะครับอ่าพ่อได้เอามาเลี้ยง
หยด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 
นะครับบ่ได้ซีเลียดเรื่องสีพ่อได้เอามาเลี้ยงนะครับตัวนี้เป็นแม่สาวบ้านได้ผ่านการมีลูกเนาะ
ยังครับผม
อ่าเป็นแม่สาวนะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบอยู่นะไอ้เนาะ
แม่สาวแก่ๆเลย ร้อยสี่สิบประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบนะครับเปิดร้านไม่ได้เท่าไหร่แม่นี่
เปิดไปสามสิบเก้าครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันนะครับมาเอาไปผสมเอาครับพี่น้องนะครับเป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับ
ครับผม ขึ้นแล้วครับ
เป็นสัตว์แล้วเนาะ
เป็นสัตว์แล้วครับ
เป็นสัตว์แล้วรอบหน้าเอาไปผสมได้เลยเนาะนะครับนี่มีน้องมีขาบขาวติดอยู่น้ำข้นหางนะครับ
ครับผม
เอาน้ำข้นหางก็มีอยู่นะครับ เอานะครับสามหมื่น
เก้าพันครับ
เก้าพันนะครับสามหมื่นเก้าพัน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ หลายตัวอยู่ของไอ้เพื่อนนะครับผูกล่ามไปคนละมองละคนละส่วนเลยล่ะพี่น้อง <laughs> นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกสุดหนึ่งที่ทางคุณครับพี่น้องผมมาเบิ้งอีก แม่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นแม่สาวป่ะครับไอ้
แม่สาวท้องแรกครับ
แม่สาวทองแรกครับพี่น้องแม่สาวทองแรกนะครับเดี๋ยวก่อนสิฟังรายละเอียดนะครับวันนี้ผมบอกว่าที่กับมีสิ่งดีๆมามอบให้ไอ้มิตรนะครับก็คือผมไปเยี่ยมคอกใดนะครับช่วงนี้ผมจะมีเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับไปฝากนะครับแต่ละคอกแต่ละฟาร์มคันผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมนะครับก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าจาก บริษัทไร่วิทยาจำกัดนะครับผมถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตเมล็ดพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเลยพี่น้องนะครับทุกชนิดนะครับผมสำหรับผู้อยากจะได้ก็มีส่งออนไลน์นะครับอ่าส่งอ่า ไปรษณีย์ฮอดบ้านนะครับผมติดต่อออนไลน์ได้เบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์วิทยา underscore นะครับผม เค จี พี หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า นะครับผมวันนี้เมล็ดพันธุ์สวีทจัมโบ้นะครับผมเอามาฝากอายเล่านะครับน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับนะครับฝาก
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
นะครับไอมิดเอาไว้ทาปูเห็นว่าเด้อครับไอเด้อนะครับผมฝากไว้เด้อพี่น้องไล่วิทยานะครับผม
ครับผมครับ ครับผม อ
อ่านะครับผมืเมล็ดพันธุ์หญ้าพันธุ์ดีนะครับมีคุณภาพนะครับคัดเกรดให้พี่น้องเฮานะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกเป็นแม่สาวทองแรกทองจะเดือนละไอ้
ม ท้องเดี๋ยวหกเดือนแล้วครับ
อ่าทองในหกเดือนแล้วเนาะนะครับแม่นี่ทองหกเดือนนะครับพี่น้อง
นมลงแล้วครับ
อ่านมลงทองพอหลอดหรือค้มโตละไอ้บาดนี้
พอหลอดครับ เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้
อ่าทอง เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดครบนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกสำหรับผู้มักแม่สาว
ใบหลอด ครับ สีดีพร้อม
เอาสีดีเนียนครับพี่น้องบ่มีอ่าบ่มีกระมีหยังเลยนะครับผม
ครับผม
ติดโบสดีนะครับเปิดร้านไหมครับไอ้
เปิดไว้แปดสิบห้าครับตัวนี้
เปิดไว้แปดหมื่นกับอีกห้าพันนะครับแปดหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องแม่นี่ประกันทองนะครับผมทอง
เมียนครับผม ประกันทองครับผม
เอานะครับขวดประมาณเดือนได้ไรคำนวณไว้
คลอด ก่อน ก่อน ก่อนเมษาอยู่ครับ
อ่าก่อนเมษาเนาะอ่าประมาณกุมภามีอ่าประมาณมีนานะครับประมาณมีนานะครับตัวนี้นะครับเบื้องตัวต่อไปของเพิ่นนะครับพิจารณาเบื้องนะครับพี่น้องมักงัวทอง
ครับผม มีหน้าครับผม
หรือว่ามักอ่า แม่ลูกนะครับมีแม่ลูกว่า
แม่ลูกก็มีครับ
อ่ามีแม่ลูกนะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเอาแม่ลูกออกมาเบิ้งนะครับ
แม่ลูกก็มีครับ ลูกก็เพิ่งออกได้
เอาจูงออกมาครับนะครับ อันนี้เป็นแม่ฮินดูบาซินพี่น้องนะครับเอาพี่ครับไอ้ออกมาพี่ก็ได้ครับ
เมียนครับผม มาพี่มาพี่อีกแล้ว
แม่ฮินดูบาซินนะครับ ติดทองไม่ได้แม่นี่
แม่นี่เพิ่งผสมครับ
แม่นี่เพิ่งผสมเนาะ
ครับผม
เอาทองที่ใดครับในทอง
ในท้องนี่ท้องที่สองครับ
ทองที่สองนะครับผมปลายหูกับฉีกนิดนึงเนาะ
ครับผม
มีมีตำหนิมองปลายหูฉีกนะครับเป็นรูนิดเดียวครับพี่น้องนะครับตรงนี้แหละครับนะครับให้เบิ้งชัดๆนะครับแต่มองอื่นมันมีน้อยเนาะ
แมนครับผม บ่มีตำหนิหยังครับ
อ่ามองมีตำหนิใส่พอไหนครับรอบนี้
พ่อใดก็พอ ใบหลอดครบแล้วครับ
ใบหลอดครบเนาะอ่าเป็นเป็นพอเป็นพอหลอด
ครับผม พ่อหลอดครับ
ได้จักมือแล้วพ่อ อ่าพ่อก็ผสมเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ขันเพิ่นติดทองเป็นทองที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ทองที่สองนะครับผมเปิดร้านไปได้ไอ้ตัวนี้
เปิดไว้หกสิบเก้าครับตัวนี้
เปิดไว้หกหมื่นกับอีกเก้าพันนะครับอ่าหกหมื่นกับอีกเก้าพันด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแม่นี่ร้อยห้าสิบได้ส่วนสูง นะครับบ่มีตำหนิมองไหนมีมองเดียวแต่ปลายที่ผมให้เบิ้งครับพี่น้องปลายคลิปหูนั่นแหละครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
อ่าปลายหูนิดนึงเนาะนะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปของไอ้เพิ่นนะครับ
ครับผมเอามาพอ
เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ
นี่นี่ก็แม่นเด้อนี่
อันไหนก็ครับ
นี่ก็แม่น
โอ้ควายหน่อยพี่น้องเอามาขันรายการจักหน่อยนะครับ
เพิ่งก็เอามา
เอาควายหน่อยนะครับผม
นี่ก็แม่น
เอาหลายไปได้แล้วครับควายหน่อยอันน้อยนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
นั่นตัวละหมื่นกว่าครับ
อ่าตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ครับน้อยนี่
หมื่นห้าครับตัวนั้น
หมื่นห้าตัวใหญ่เด็กครับ
มันหายาก ตัวใหญ่สองหมื่นหกครับ
ตัวใหญ่สองหมื่นหกนะครับเป็นควายอายุประมาณห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือน
ครับผม เมียนครับ เมียนครับตัวนั้นหายากหน่อย
เอาสำหรับผู้มักควายหน่อยพี่น้องนะครับยกคูไปเลยลดราคาให้ได้หลายเด้อพี่น้อง
ได้หลายอยู่ครับลดราคาได้หลายอยู่
เอาของห้อยมิตรนะครับอันนี้ควายหน่อยเพิ่นเก็บมาได้ในตลาดนะครับผมเห็นมัน
มันหายาก
ราคาประหยัดดีเพิ่นว่านะครับเอามาไว้ห้าพี่น้องเฮาผู้งบบ่หลายอยากเลี้ยงควายหน่อย
เมียนครับ
นะครับงบบ่หลายหลักหมื่นนี่แหละพี่น้องนะครับ
หู ครับหูครับ
เอานะครับเบิ่งครับยาน้ำกลนกันหน้าว่ามันพี่กับน้องนี่แหละพี่น้อง นะครับควายน้อย
<laughs>
นะครับตัวนี้ก็ลองติดต่อห้อยมิตรเพิ่นมาได้พี่น้องอยากได้ควายมาเบิ่งแม่ลูกครับบัดที่นี่นะครับแม่ลูก นะครับ โคมสุดท้ายแล้วนะไอ้เนาะ
เมียนครับผมสามตัวนี่
เอาแม่ สามตัวนะครับแม่ลูกอันนั้นเป็นอ้ายอ้ายเป็นตัวผู้นะครับ
เมียนครับ
อ่าน้องเลยครับ
น้องเพิ่งออกได้ ออกได้จักมือเองครับ
อ่าสองสามหมื่นนะพ่อ
ครับผม
อ่าข้อได้สองสามหมื่นนะครับเป็นลูกโค้มโตหรือหลอดอันนี้ ตัวนี้ อ่าเป็นพอเสื่องหลอดแต่ไม่ได้บอดหลอดมานำเนาะเอาเอากะว่าเป็นตัวแม่ซะไป
บ่ได้หลอดครับ อ่า
นะครับเอาก็ขอดนะครับลูกที่ใดล่ะครับไอ้นี่
ลูกตัวที่สามครับตัวนี้
ตัวที่สามอยู่น้ำแม่นี่ครับตัวนี้น้อยตัวที่สามอันนั้นไอ้เนี่ยเป็นตัวที่สองเลยครับพี่น้องแม่ประมาณร้อยห้าสิบสำหรับผู้มักงัวดำนะครับอ่าตัวน้องเนี่ยเป็นลูกตัวแม่ไอ้ตัวผู้นะครับอ่าไอ้ก็ประมาณปีต้นๆนะครับปีกว่าๆบ้านถึงบอกว่าเอานะครับอันนั้นไอ้เพิ่นนะครับมาที่นี่ราคาสามตัวนี่ร้ายไปไหนไอ้
แมนครับ แมนครับ ครับผม สามตัวนี่เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นกับอีกเก้าพันนะครับผมสามตัวเลยนะพี่น้องนะครับ
แมนครับผม แมนครับผม
เงินเจ็ดหมื่นเก้านะครับราคาห้องนึกต่อลงมาได้อีกนะครับอาจจะได้ต่ำกว่านั้น
ต่อได้ครับผม
นะครับได้สามตัวไปเลี้ยงเลยพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้สนใจเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองเก้าหก
หนึ่งสองเก้าหกนะครับไอ้มิดเด้อพี่น้องนะครับอยากมาเบิ่งน้ำเพลินเอากระโทรมาบ่หูที่อยู่มาจังไดนะครับปักหมุดมาง่ายๆครับพี่น้องขั้นมาไก่หอดแถวๆโรงไฟฟ้าพ้นท่องเนาะ
ครับผม ครับผม
โรงไฟฟ้าพ้นท่องก็อยู่ห่างจากโรงไฟฟ้าประมาณบ่ถึงกิโลนะครับเข้ามาง่ายๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปสมีเด้อพี่น้องนะครับผมเปิดราคาหน้าคอกนะครับ ว่างหันก็อยู่ในงานหน้านะครับงัวกลุ่มหนึ่งก็ผูกอยู่ในป่ากุงนะครับยางดัดป่าเข้ามาพออีก สามสี่ ตัวนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสมีขอบคุณไอไลน์ครับผมขอบคุณคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะครับเมล็ดพันธุ์หญ้าจากไร่วิทยานะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับพี่น้องนะครับวันนี้เอามาฝากเกษตรกรบ้านเฮานะครับเมล็ดพันธุ์หญ้าจากไร่วิทยาสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้านะครับไร่วิทยานะครับ underscore นะครับ เค จี พี นะครับไล่แอดนะครับผมนะครับขอบคุณหลายๆครับผมพี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม